สบายดีเพื่อนๆทุกคนพบกับส่องลอนเลซิงคือเก่าวันนี้สิพาทุกคนมาเบิงรายการแข่งขันรถจากบิบ๊กไ e ที่อันตรายที่สุดในโลกซึ่งรายการนี้มีชื่อว่า I c e of Man ทีทีรายการนี้ผู้เข้าห่วมแข่งขันสามารถตายได้ในทุกวินาที ในสนามแข่งขันกันในเกาะไอซ์ออฟแมนซึ่งเป็นระหว่างกลางประเทศไอร์แลนด์กับประเทศอังกฤษมู่ว่าการแข่งขันนี้มีอันตรายหลายอย่างแต่ผู้เข้ามาแข่งขันก็ลังไหลกันเข้ามาแข่งเพื่อได้หูถึงความท้าทายของสนามและเป็นการวัดใจของตัวเองสำหรับการแข่งขันไอซ์ออฟแมนทีทีนั้น ึจัดขึ้นเป็นครัง้งทั้อิตตั้งแต่ปี1,907ซึ่งจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาถึงต้นเดือนมิถุนาเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ทุกของทุกปีมันโบเมนสนามธรรมดาที่สร้างขึ้นมาให้แข่งเป็นเพียงบนทางที่ผ่านแห่งสุ้มสนธรรมดาธรรมดาเท่านั้นหมายความว่าต้องมีอุปสรรคหลายๆอย่างส้นลูกคืน ทางแคบคุมเสาไฟป้ายและเนินพร้อมกับการใช้ความไว2 0 0 0กิโลเมตรต่อชมงสถานที่แห่งนี้จึงได้กลายเป็นสถานที่ที่วัดฝีมือของนักแข่งที่มีความกล้ามาลองดีในเกาะมหาโหดแห่งนี้นั่นเองซึ่งบิ๊กไบที่ได้เข้าแข่งก็มีระดับ6 0 0ซีซีหาพัซีซี และความวายบทตามกว่า200กิโลเมตรด้วยระยะทางซึ่งมีความยาวทั้งหมด60.5กิโลเมตรดังนั้นนักบิดต้องมีสติความจำความแม่นยำที่ดีกาบิดอาเซียงในรายการนี้มีนักแข่งเสียชีวิตมาแล้ว250คนสเสียตกปีละ2คน 2> ถ้ามาักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์ให้ในเด้อ